ครับตอนนี้ทีมงานของพี่น้อยอินเตอร์ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็งานจะชุกหน่อยนะ ครับผม ก็เพิ่งเสร็จจากงานที่ขอนแก่นก็เดินทางมา Kuanphana Garden เลยสระบุรี บ้านหินซ้อนนะครับ แก่งคอยนะ ครับผมก็จะสร้างโรงเรือนนี้ก็ใช้เวลา ไม่ถึง1 อาทิตย์นะครับ ก็สอบถาม ทีมงานของช่างแล้วนะ ว่าไม่ถึงนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะ ทยอย ทำคลิปเป็นขั้นตอนไปนะครับ จนกว่าโรงเรือนนี้จะเสร็จนะครับ โรงเรือน Kuanphana Garden นะครับผมเป็นโรงเรือนที่ปลูกองุ่น รวบรวมสายพันธุ์องุ่นต่างๆ อยู่ในโรงเรือนนี้ ผมมีสายพันธุ์เยอะแค่ไหนก็จะอยู่ในโรงเรือนนี้ทั้งหมดนะครับ นอกเหนือจาก ที่ พี่น้อยอินเตอร์เอามานะครับ ก็จะมีในส่วนของผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเอามาลงอยู่ในโรงเรือนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ครับผมจะประมาณนี้นะ Kuanphana Garden ขวัญพนารามิน และ เรือนองุ่นคุณขวัญเร็วๆนี้ครับผมได้เห็นหน้าตากันครับ ฝากด้วยนะ คืบหน้าแล้วนะครับ โดยการ เริ่มจากการตั้งเสาก่อนนะครับ แล้วพอตั้งเสาครบแล้วก็ต้องรอปูนแห้งนะ ปรับระดับเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทยอยทำไปจะเหลือแต่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นการตั้งเสานะครับผม แล้วเสร็จปั๊บก็ เหล็กโค้งเนี่ยก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวจะมีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวก็จะมีคลิปให้ดูกันต่อไปนะครับ ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะ นี่ครับ ขึ้นโครงหลังคาแล้วครับสวยงามเลยทีเดียว นี่ครับ นี่ ครับนี่คือ เรือนองุ่นคุณขวัญนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่3นะครับ นี่คือวันที่3ของการ ทำโรงเรือนองุ่นนะครับ จากพี่น้อยอินเตอร์นะทีมงานของพี่น้อยอินเตอร์ กับ สวนองุ่นบึงกาฬนะครับ สวยงาม ก็อีกไม่เกิน3 วันก็น่าจะ เสร็จนะครับ ไม่เกิน3 วันเนาะ เป็นขั้นตอน การคุมหลังคานะครับแล้วก็ มุ้ง ลวดนี่ก็กางแล้วนะครับ เริ่มที่จะกางด้านบนก่อนนะครับผม แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้อง คลุมพลาสติกหลังคานะครับโรงเรือนนะครับ ประตูก็ โอเคแล้วนะ นี่เป็นประตูนะครับ นี่เป็นประตูนะประตูเข้า ครับผมก็ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่ ครับตอนนี้การ ขึงหลังคาก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือตรงท้ายอีกนิดหน่อยนะ ครับผมแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่การกางมุ้งแล้วนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะ ครับผมเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะมี ช่วงท้ายๆว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ส่วนวงบ่อที่ผมวางไว้เนี่ย ก็ต้องมีความขยับนะครับเพราะว่า ต้องขยับมาให้ตรงกับ สปริงเกอร์นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ สวยงามทีเดียว ครับก็มาชมด้านข้างนะครับผม ก็ยาวพอสมควรนะ6 เมตรคูณ20นะ ดกเหลือเกินนะเจ้าพระคุณลุนช่อง <laughs> ครับผมก็ เป็นมะกอกนะครับ